มาแล้วเครื่องนึ่งฆ่าเชื้อและอบแห้งขวดนมจาก Glowy Star ลูกเลือกโหมดในการใช้งานได้แบบหลากหลายโดยเฉพาะโหมดอัตโนมัติที่ทำการฆ่าเชื้อและอบแห้งในทีเดียวที่การใช้งานเติมน้ำเปล่า 150 มิลลิลิตรลงในฐานเครื่องนึ่งวางตำแหน่งของถาดใส่ขวดนมให้อยู่บนฐานเครื่องนึ่งวางอุปกรณ์ต่างๆลงในถาดใส่ขวดนมวางถาดเสริมลงบนถาดใส่ขวดนมและทำการใส่อุปกรณ์ชิ้นเล็กๆลงในถาดเสริมและทำการปิดฝาเครื่องนึ่งฆ่าเชื้อให้สนิทกดปุ่มเพื่อเริ่มการทำงานได้เลยค่ะและยังสามารถปรับเปลี่ยนเวลาได้อีกด้วยโหมดสำหรับอุ่นนมวิธีการใช้งานเติมน้ำเปล่า 130 มิลลิลิตรลงในถ้วยตวงแล้วเทลงในฐานเครื่องนึ่งวางที่วางขวดนมลงบนฐานเครื่องนึ่งจากนั้นทำการวางขวดนมไว้ในที่วางขวดนมและทำการกดปุ่มเพื่อเริ่มการทำงานสามารถปรับเปลี่ยนอุณหภูมิในการอุ่นได้โหมดสำหรับอุ่นอาหารวิธีการใช้งานเพียงเติมน้ำเปล่า 130 มิลลิลิตรเทลงในฐานเครื่องนึ่งจากนั้นทำการวางถาดเสริมลงบนฐานเครื่องนึ่งและทำการวางถ้วยอาหารไว้บนฐานเครื่องนึ่งกดปุ่มเพื่อเริ่มการทำงานโหมดนี้สามารถปรับเปลี่ยนอุณหภูมิในการอุ่นได้ค่ะและยังมีโหมดสำหรับฆ่าเชื้ออุปกรณ์ต่างๆที่สามารถฆ่าเชื้อขวดนมได้ถึง 9 ขวดในครั้งเดียวสามารถปรับเปลี่ยนเวลาในการใช้งานได้อีกด้วย หรือโหมดอบแห้งได้ตามความต้องการวิธีการใช้งานเช่นเดียวกันกับโหมดอัตโนมัติทั้งสองโหมดนี้นะคะก็ยังจะสามารถปรับเปลี่ยนเวลาในการใช้งานได้อีกด้วยเพื่อให้พร้อมใช้งานได้อย่างสะดวกและรวดเร็วแบบสุดๆเพียงขั้นตอนง่ายๆเท่านั้นแค่นี้พ่อพ่อแม่แม่ก็สามารถใช้เครื่องนึ่งฆ่าเชื้อและอบแห้งได้อย่างมั่นใจแล้วค่ะแถมยังปลอดภัยสำหรับลูกน้อยอีกด้วย